สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้ วันหยุดของคุณยายนะคะ วันนี้เรามา ดูคุณยายนะคะ ดูคุณยายช่วงบ่าย ค่ะคุณยายทำอะไรอยู่ นี่จะบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคะ นี่อากาศร้อนๆนะคะ ตอนเช้าเรา เอาคุณยายมา มัดไว้ที่ป่านะคะ ข้างวัดนะคะ นี่เรา ตอนบ่ายเราก็มาดูคุณยายนะคะ มาดูความเรียบร้อยนะคะ ดูความปลอดภัยของคุณยายนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ คุณยายเล่นโคลนอยู่นะคะ คุณยายเล่นโคลนอยู่นะคะสปาตัวนะคะ ตัวอยู่ คุณยายบัวลอยนะคะ ตอนเช้าเราพาคุณยายมาอาศัยอยู่ในป่านะคะ ข้างวัดนะคะ ติดกับศูนย์โภชศึกษาค่ะ มีสระบัวมีน้ำให้คุณยายลงเล่นนะคะ เวลาอากาศร้อน ตอนนี้คุณยายกำลังสปาตัวอยู่ค่ะ คุณยายสปาตัว อาบโคลนนะคะ พอกผิวอยู่ค่ะ พ่อควาญนะคะนั่ง รอคุณยาย เดินเล่นนะคะ กิน
อย่าเที่ยวคลองเที่ยวจบ
ต้นกกนะคะ ตอนนี้คุณยายจะ ขึ้นไปกินต้นไผ่แล้วค่ะ นี่นะคะเรามานั่งดูคุณยายกินใบไผ่เพลินๆนะคะ คุณยายขึ้นจากนานะกินต้นกก อิ่มแล้วพอแล้วนะคะ แล้วก็คุณยายขึ้นมากินใบไผ่ต่อค่ะ นั่งดูคุณยายนะคะ นั่งรอคุณยายกินใบไผ่ก่อนแป๊บหนึ่ง ค่ะแล้วเราก็จะมาถามพ่อควาญนะคะว่า พ่อควาญอยู่กับคุณยายนานหรือยัง
นานแล้วตั้งแต่เล็กๆ
ตั้งแต่เล็กๆนะคะ เลี้ยง คุณยายบัวลอยตั้งแต่เล็กๆนะคะ สืบทอดมาตั้งแต่ไหนคะคุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณพ่อของคุณพ่อควาญค่ะ
คุณพ่อของคุณพ่อฟาน อันนี้แกก็ เสียชีวิตไปนานแล้ว
คุณพ่อก็เลยได้สืบ
ต่อมาคุณยายมา
ต่อมานะคะเลี้ยงคุณยายต่อมานะคะ ว่าคุณพ่อเป็นลูกชายคนเดียวนะคะ
คนเดียว
คุณยายคนเดียวทุกอย่างก็ต้องตกเป็น <laughs> พ่อต้อง
พ่อควานเองดูแลเอง
ดูแลรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ
จ้ะ
คุณพ่อก็เลยได้เรียนถึงแค่ป
6
.6 นะคะ
สมัยนั้นป .6
ได้เรียนถึงป .6 นะคะป.6 แล้วก็ออกมาทำงานนะคะออกมาทำงานรับจ้างเนาะคุณพ่อ
รับจ้าง
รับจ้าง
แล้วก็ สมัยนั้นช่วงนั้นก็ให้พาคุณยายไปเล่
เล่นะคะ
ขายของขายอะไรตามหมู่บ้าน ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ออกนั่นนะออกกฎหมายยังที่ให้ช้างเล่ร่อนได้ช่วงนั้นช่วง10 ปีแล้วมั้ง7-8 ปี10 ปี เดินไปเที่ยวไปพักไปเรื่อยๆ จนมาอยู่นานๆก็เขาไม่ให้เล่มาเดินกันเลยไปอยู่ เมืองกาญก็4 ปีอยู่วังสิงห์
ตั้งแต่ปีไหนคะ
53
53จนถึงปีไหนคะ
53 54 55 56 57
57นะคะ
58ก็มาอยู่ดำเนิน
ดำเนินนะคะ
58 59 60 61 62ก็ได้ออกมา จากดำเนินมาอยู่นี่นะตกงานมาจากดำเนินนะ ช่วงโควิดที่แรกนั่นแหละ กลับมาบ้านช่วงพฤษภาเมษา ของปี63
ไปอยู่กับ น้องปุ๊กกี้กับแม่สร้อยนะ
อยู่ปุกกี้แม่สร้อยดำเนินสะดวกทำงานด้วยกัน4 ปี5 ปีแหละ อยู่นั่น แล้วก็กลับมาก็มาช่วงโควิดที่แรกนั่นก็มาพักอยู่เนี่ยน้องอาจอยพักอาจอย ข้างหลังนะติดวัดป่าเจียงข้างล่าง มาถึงนี่แหละนี่ก็ได้ปีกว่าเข้า2 ปีแล้วตกงาน
มา2 ปีแล้ว
ตกงานเข้า2 ปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ปีแรกโควิดที่แรกอันนี้
เป็นรุ่นแรกๆเนาะที่คุณพ่อกลับมาก่อนเขาเนาะ
ครับกลับมาก่อนเขา
จนจะเข้า2 ปีแล้วนะคะ ตกงานจะเข้า2 ปีแล้ว นะคะ
อันนี้ก็รับจ้างทั่วไปบ้าง
จ้างทั่วไปนะคะแล้วทำไม แม่ FC อยากรู้นะคะว่าทำไมคุณยายบัวลอยจึงชื่อคุณยายบัวลอยนะคะจึงชื่อบัวลอย
โอ้ อันนี้ก็ตั้งแต่คุณพ่อเขาตั้งมาอย่างนี้ตั้งแต่เล็กๆมานะครับเพราะว่ามันเคยอยู่มันกินชอบกินดึงใบบัวใบอะไรเลยแต่
ชื่อ
เข้าสระลงสระบัวสระอะไรเลยก็ตั้งชื่อให้คุณยายบัวลอย
บัวลอยเนาะ
สมัยนั้นมาสมัยตั้ง
บั วก็สั้นไปก็เลยเติมลอยไปนะคะ หวานหวาน
เล่นไปเล่นมาอยู่ในสระบัวเลยว่ามันชอบเล่นเลยให้ตั้งชื่อให้ บัวลอย
บัวลอยนะคะ นิสัยคุณยายล่ะคะคุณพ่อ
ใช้เชื่องดีเข้าได้ พ่อควาญแม่ควาญ ลูกหลานก็เข้าจับได้วันไหนว่างๆก็
เขาจะ
คุณพ่อติดธุระติดอะไรก็ให้แม่บ้านให้ลูกให้หลานช่วยจับ เอาไปลงน้ำกินโยนหญ้าโยนอะไรได้
มาดูแทน
ก็รับแขกรับอะไรที่ช่วงอยู่ดำเนินก็ให้ ไปจับแทนได้ ให้ควาญแทนได้จับง่ายลงน้ำอาบน้ำอาบอะไรแท็กซี่อาบน้ำหรือทัวร์แขกอะไร
ได้นะคะ
อาบน้ำช้าง รับแขกนอกที่มาอาบน้ำช้าง
คุณยายชอบกินอะไรคะคุณพ่อชอบกินอะไรมากที่สุด
กินกล้วยแตงโมแตงกวา พวกผลไม้
อะไรนะ
ถ้าพวกต้นไม้พวกพืชนี่ก็ใบไผ่ต้นทอนต้นคอย ใบหญ้าต้นหญ้า
คุณยายชอบกล้วยสุกเนาะ
กล้วยสุก
ยายชอบกล้วยสุกนะคะแล้วคุณยายไม่ชอบอะไรคะ คุณยายไม่ชอบอะไรคุณยายไม่ชอบ
ฝนตก
ฝนตกอย่างนี้เหรอคะ
อาหารสกปรก
ฝนตก พวกสกปรกมาถ้าแฉะอะไรเขาไม่กินนะต้อง แห้งสะอาดแห้ง เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรถ้าฝนตกเปียกไม่ค่อยกินจะไม่กินต้องตากให้แห้งก่อน แห้งก่อนให้มันแห้ง นอนก็นอนที่สูงๆแฉะไม่ค่อยนอนนะถ้าแฉะก็ไม่ค่อยนอน เดี๋ยวนี้ก็ยังระแวงอยู่ฝนตกฝนอะไรช่วงตั้งแต่มีเรื่องฟ้าผ่ามานะ
ชอบนอน
ฝนตกฝนอะไรฟ้าเหลื่อมฟ้าแลบแลบอะไรก็ลบลบหน่อยอันนี้มันลบ ยังภาวะยังนั่นอยู่
ค่ะ คุณยาย
โรงช้างก็ยังไม่มีกลางวันก็ต้องมามัดอยู่ในป่า แต่ป่าเนี่ยข้างหลังศูนย์คดข้างหลัง
ทางวัด
วัดผาเจียงเป็นน้ำ
เล่นน้ำนะคะคุณยายกินใบไผ่อิ่มแล้วนะคะลงมาเล่นน้ำต่อนะคะ มากินใบกกต้นกกต่อนะคะ วันพักผ่อนของคุณยายกินแล้วก็นอนนะคะ นอนแล้วก็กิน เล่นน้ำนะคะเล่นโคลน ตัวจะได้เย็นๆนะคะอากาศร้อน ร้อนมากเลยค่ะ วิวสวยมาก วิวสวยมากนะคะ คุณยายยืนหลับหรือเปล่า คุณยายยืนหลับหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะ เราจะมาถามพ่อควาญต่อนะคะ เพื่อนแล้วเพื่อนสนิทของคุณยายเหรอคะคุณพ่อ
นี่ก็มีหลานๆก็มี แม่สร้อยปุกกี้
ปุกกี้เนาะ
ปุกกี้สร้อยทองที่ทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกันแล้วคุณยายติดมาก
ติดมากสนิท
ถ้าแม่ FC ดูคลิปย้อนหลังนะคะ ก็จะเห็นนะคะ เห็นปุ๊กกี้นะคะ หรือว่าเข้าไปดูในไลฟ์สด ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็จะเห็น เนาะร้านปุ๊กกี้เนาะ
เห็นอยู่เพื่อน ยืนควงเคียงกันอยู่นั่นแหละ
น้องปุ๊กกี้นะคะ ก็จะอยู่ติด กับคุณยายตลอดเวลานะคะ ตัวติดกันตลอดเวลานะคะ น้องปุ๊กกี้จะทำอะไรคุณยายคุณยายก็ยอมหมดนะคะ
จับ
จับหูคันหูให้แย่งอาหารในกาละมังผลไม้นะคะ คุณยายก็ยอมหมดนะคะ ถ้าแม่แม่ FC ได้ย้อนไปดูคลิป
ก็
นะคะ คุณยาย ติด
แม่พ่อแม่อีกที
รัก น้องปุ๊กกี้กับแม่สร้อยนะคะ เพื่อนสนิทของคุณยายนะคะ นะคะ คุณยายพอแล้ว คุณยายพอแล้วนะคะ ตอนนี้คุณยายก็จะขึ้นไปพักข้างบนแล้วนะคะ มีแม่แม่ FC นะคะ อยากให้พ่อควาญไลฟ์สดให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ พ่อควาญกำลังศึกษานะคะ ศึกษาพ่อควาญยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะไลฟ์สดทางไหนนะคะ เปิดทางไหนนะคะ ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าพ่อควาญกำลังนะคะ ได้ใช้โทรศัพท์ที่เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เพราะว่าพ่อควาญใช้แต่ปุ่มกดนะคะ เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เพิ่งเปลี่ยนเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ เพิ่งจะรู้เล่นนะคะ ลูกควาญนะคะ ลูกควาญเพิ่งได้มาสอนคุณพ่อนะคะ คุณพ่อได้มาเปลี่ยนตอนกลับบ้านนะคะ กำลังเรียนรู้นะคะ แล้วก็คุณพ่อยังพูดยังแบบประโยคยาวๆยังไม่ได้นะคะ ประโยค คำพูดยาวๆยังไม่คล่องนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้ไลฟ์ให้แม่ๆนะคะ ได้ ดูสดนะคะนี่ดูเป็นคลิปไปก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าพ่อควาญยังไม่คล่องนะคะ มือใหม่นะคะ เพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ ฝากแม่ๆได้ติดตามนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ ได้ที่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณยายกันเยอะๆนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะคะ เท่ากับ1กำลังใจส่งให้คุณยายบัวลอยนะคะ ติดตามคุณยายได้ที่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ ตอนนี้ก็คือคุณยายขึ้นไปพักแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ ในช่วง เล่นน้ำตอนบ่ายนะคะ เล่นน้ำตอนบ่ายนะคะ อาบสปาอาบโคลนนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ คุณยายพอแล้วนะคะ ตอนนี้คุณยายขึ้นไปพักข้างบนแล้วนะคะ ฝากคุณแม่ FC นะคะ ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝาก เป็นกำลังใจให้คุณยายกันเยอะๆนะคะ คุณยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้คุณแม่ FC นะคะ แม่แม่ FC ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามคุณยายบัวลอยเยอะๆนะคะ ได้ที่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ และคุณยายยังมีเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าคุณยาย Family เหมือนกันนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจให้คุณยายด้วยนะคะ คุณยายจะลงรูปสวยๆนะคะ ภาพตะวันตกดิน พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่มีรูปคุณยายสวยๆให้ได้รับชมนะคะ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์ให้คุณยายกันเยอะๆนะคะ วันนี้คุณยายพอแล้วนะคะ คุณยายขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เห็นไหมคะคุณยาย